สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเจไรมามามะค่ะ เป็นสมาชิกของปลาส้มนะคะ วันนี้ดิฉันจะอธิบายการทำปลาส้มแดนใต้ค่ะ อันดับแรกก็คือว่าเราเอาปลามาควักไส้ขอดเกล็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาแช่ในน้ำส้มแขก สักห้านาที เพื่อที่จะให้เมือกออกไม่มีกลิ่นคาว หลังจากนั้นก็มาล้างอีกทีหนึ่งแล้วก็สะเด็ดน้ำ มาคลุกกับข้าวข้าวคั่วค่ะ หลังจากคลุกข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วก็มาบรรจุใส่กระปุกค่ะ หลังจากใส่กระปุกแล้ว ครบเจ็ดวันหรือว่าสิบวันนี้ เราก็มาแพ็คใส่ถุง พร้อมที่จะไปจำหน่ายค่ะ
โครงการนี้คือโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อพัฒนาท้องถิ่นตอบสนองต่อพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ให้กับชุมชน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ กลุ่มที่ลงไปช่วยนะคะ ก็เป็นกลุ่มชุมชนบ้านบือนางเปาะค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มเลยก็คือผลิตปลาส้มชื่อว่าปลาส้มชายแดนใต้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางกลุ่มเองก็มีการส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกในกลุ่มนะคะ ซึ่งเอ่อเป็นคนชราซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านนะคะที่อยู่บ้านนะคะ ก็โดยการที่ส่งเสริมให้มีการปลูกผักหรือปลูกเกษตรผสมผสาน แล้วก็เกษตรอินทรีย์ค่ะ ซึ่งในแปลงปลูกของชุมชนเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักพื้นบ้านนะคะ เอ่อ มะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ข้าวโพดนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอับดุลกอเดเจเดงครับ เป็นประธานกลุ่มปลาส้มแดนใต้ กลุ่มของผมปลาส้มแดนใต้นี้ตั้งอยู่หมู่ห้าบ้านเบอร์นางกระเปาะ ตำบลตันยมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส แต่ก่อนผู้สูงอายุอาชีพหลักของในหมู่บ้านกรีดยางปีหนึ่งได้แค่หกเดือนฝนตกหกเดือน คำนวณมาก็ไม่มีพอจะกิน ถ้าเรามาช่วยกันและกัน เขาอยู่ได้เขาก็ไม่เครียด เพราะว่าเขามีความสนุกสนาน ถ้าเขาอยู่คนเดียวปัญหาหลายๆด้านมาเลย ผมให้เขามาปลูกผักส่วนใหญ่ในชุมชนของผมนั้น เขารู้จักแล้วว่าปลูกเอง เขารู้ว่าเออพริกมาจากสมาชิกของกลุ่มปลาส้ม
จากการที่ทางหลักสูตรนะคะ ได้ลงไปสำรวจพื้นที่นะคะ ในครั้งแรกเนี่ยเราก็เจอแล้วว่าปัญหาเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยคือสถานที่ประกอบการเนี่ยไม่ได้มาตรฐานนะคะ ดังนั้นจุดประสงค์หลักของการลงไปช่วยในปีนี้ก็คือจะยกระดับสถานที่ผลิตอาหารของทางกลุ่มปลาส้มชายแดนใต้นี้นะคะ แต่สิ่งที่ได้เปรียบอย่างหนึ่งของกลุ่มก็คือมีพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ทางกลุ่มเนี่ยมีพื้นที่สำหรับตั้งเป็นตำแหน่งสถานที่ผลิตอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็เลย ใช้องค์ความรู้ด้านวิชาการเนี่ยค่ะเข้าไปวางผังของการผลิตนะคะ ให้ได้ตามหลักมาตรฐานนะคะ อย่างน้อยเนี่ยต้องเป็นไปตาม จี เอ็ม พี ทั้ง หก ข้อค่ะ
ของผมนั้น ทำปลาส้มใต้ถุนบ้าน ใต้ร่ม ต้นไม้พอดี มีการสนับสนุนจาก มหาลัยราชภัฏยะลาให้สร้างโรงเรือน โรงเรือนของผมก็ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีการเข้าไปตรวจเข้าไปหาปัญหานะคะ แล้วก็มีการแนะนำให้แนวทางนะคะ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือพัฒนาสถานประกอบการเนี่ยเป็นไปตามสเต็ปนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการนำตัวอย่างนะคะ มาทดสอบในห้องปฏิบัติการของเราเพื่อที่จะดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพนะคะ ทางเคมีกายภาพแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่านะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำในด้านอื่นๆ อย่างเช่น การรักษาคุณภาพอาหาร การยืดอายุการเก็บรักษานะคะ และรวมถึงบรรจุภัณฑ์ที่ดีด้วย ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้เลยก็คือผลิตภัณฑ์จะมีคุณภาพมากขึ้น สามารถที่จะจำหน่ายในช่องทางการตลาดที่ขยายมากขึ้นนะคะ นอกจากจะจำหน่ายเพียงในชุมชนแล้วก็ยังสามารถที่จะจำหน่ายออกไปที่ไกลมากกว่านี้นะคะ
ขอขอบคุณกับมหาลัย ราชภัฏยะลาที่สนับสนุนโรงเรือน ช่วยเหลือกลุ่มให้เข้มแข็งต่อไป ปลาส้มของเราก็จะก้าวไปไกลอีกต่อไปในวันข้างหน้าครับ